5 ขั้นตอนที่จะทำให้งานวิดีโอคุณดีขึ้น มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับตา Dohchor นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดนะครับ เกี่ยวกับการนะครับ วางแผนก่อนที่เราจะตัดต่อวิดีโอนะครับทำไมถึงต้องวางแผนล่ะครับ ผมขอยกตัวอย่างตัวผมเองนะครับสมัยผมตัดต่อวิดีโอแรกๆเนี่ยผมเคยถ่ายวิดีโอมานะครับ โดยไม่ได้ทำการวางแผนอะไรเลยนะครับ แล้วผมก็มานั่งดู footage ที่ผมถ่ายมาเนี่ย บางทีผมดูเป็นวันๆเลยนะครับ ดูวนอยู่งั้นแหละนะครับ ไม่รู้จะเอาฟุตไหนเปิดดีนะครับ บางทีก็แบบเปิดแล้วแต่แบบโอ้โหระหว่างกลางทำยังไงดีพอตัดตัดตัดไปปุ๊บเฮ้ย ก็ไม่รู้จะจบฟุตยังไงดีนะครับ มันทำให้ เสียเวลาแล้วก็ปวดหัวมากเลยนะครับ ซึ่ง 5 ขั้นตอนที่ผมจะนำเสนอเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของพวกนี้ได้นะครับ เราต้องวางแผนก่อนนะครับ และการตัดต่อของเราเนี่ยมันจะประหยัดเวลามากขึ้นแล้วก็เครียดน้อยลงนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับ เราควรหาจุดประสงค์หลักของวิดีโอที่เรานำเสนอนะครับ อย่างเช่น เราต้องการที่จะสื่ออะไรนะครับวิดีโอของเรานะครับ เราต้องการนำเสนออะไร แนวทางประมาณไหนนะครับ ไปสถานที่ไหน อยากจะให้คนดูรู้อะไรนะครับ เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับผม โอเคนะครับ เมื่อได้จุดประสงค์เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่2ครับ การเลือกเพลงนะครับ ทำไมผมถึงให้การเลือกเพลงเป็นความสำคัญอันดับที่2ล่ะครับ เพราะว่าเพลงมันคืออารมณ์ของวิดีโอนั่นเองนะครับ ผมก็เลย อยากให้เพลงเนี่ยเป็นการช่วยสื่อนะครับช่วยแสดงความชัดเจนของจุดประสงค์หลักของวิดีโอเรานะครับ อย่างเช่นข้อที่1เนี่ยเรารู้จุดประสงค์เราแล้ว วิดีโอของเราอาจจะไปในแนวทางที่แบบสนุกน่ากลัวตลกหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับ เราควรเลือกเพลงให้อารมณ์มันเหมาะกับจุดประสงค์ของวิดีโอเรานะครับ อย่างเช่นถ้าเราเลือกวิดีโอที่สนุกหน่อย เราอยากทำวิดีโอแนวสนุกสนุกแล้วควรเลือกเพลงที่ beat มันค่อนข้างสนุกนะครับ ซึ่งเว็บเพลงที่ผมอยากจะแนะนำนะครับในการหาเพลงดีๆนะครับ ก็จะมีเว็บ Epidemic Sound แล้วก็เว็บ Artlist นั่นเอง ซึ่งทั้ง2เว็บเนี่ยผมใช้อยู่เลยนะครับ อาจจะจ่ายรายเดือนแล้วก็รายปี รายละเอียดยังไงเนี่ยลองศึกษาเพิ่มเติมกันดูนะครับ ไม่ยากแล้วก็เพลงดีมากเลยนะครับ แนะนำครับผม โอเคนะครับ เมื่อเราได้จุดประสงค์เลือกเพลงแล้วนะครับ สิ่งสำคัญสิ่งที่3นะครับนั่นก็คือการหาข้อมูลสถานที่นั่นเองนะครับ การหาข้อมูลสถานที่เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับ เราควรจะหาข้อมูลสถานที่นะครับว่า สถานที่ที่เราจะไปเนี่ย เป็นยังไงนะครับ ผู้คนที่อาศัยอยู่เป็นยังไงบ้าง อาจจะไม่ต้องละเอียดมากแต่ขอคร่าวๆนะครับ แล้วก็ มุมสวยๆนะครับ สถานที่เราจะไปถ่ายมีมุมไหนบ้าง เราสามารถ search หาข้อมูลนะครับ ได้จากแฮชแท็ก Instagram นะครับ หรือว่าจะเป็นพันทิป Google อะไรก็ได้นะครับ ได้หมดเลยนะครับ เพื่อทำการ เหมือนกับว่าเราเสพข้อมูลนะครับ หรือว่าอาจจะไปถ่ายตามก็ได้นะครับ หรืออาจจะหามุมแปลกๆได้นะครับ แต่ว่าหาข้อมูลสถานที่ไปก่อนดีกว่าครับผม โอเคนะครับ ขั้นตอนที่4นั่นก็คือการคิด storyboard นั่นเอง เมื่อเรามีข้อมูลสถานที่แล้วนะครับ เรามีเพลงแล้ว เรารู้จุดประสงค์หลักของเราแล้วนะครับ เราควรทำ storyboard นะครับ storyboard ของเราเนี่ยอาจจะไม่ต้องละเอียดมากนะครับ แต่ก็ควรทำไว้คร่าวๆก็ยังดีนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ซีนเปิดแล้วก็ซีนปิดของวิดีโอของเรานั่นเองนะครับ เราควรคิดให้ได้นะครับ ว่าเฮ้ยเราจะเอาซีนเปิดไหนไปใส่ใน storyboard ไปใส่ในวิดีโอของเราดีนะครับ ข้อดีของการรู้ซีนเปิดและซีนปิดเนี่ย มันจะทำให้ ระหว่าง เรื่องระหว่างกลางเนี่ยครับมันจะง่ายขึ้นนะครับ เมื่อเรารู้จุดเริ่มต้นของเรื่องแล้วนะครับ และจุดจบของเรื่องแล้วเนี่ย ระหว่างเรื่องที่ดำเนินอยู่ระหว่างกลางๆเนี่ยมันจะอาจจะทำให้เราคิดอะไรออกง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ การทำ storyboard ก็เลยสำคัญนั่นเองนะครับ โอเค ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนที่5นะครับโอเค เมื่อเราถ่ายทุกอย่างเสร็จปุ๊บตามที่วางแผนเรียบร้อยแล้วครับมาถึงขั้นตอนการตัดต่อนั่นเอง ขั้นตอนการตัดต่อเนี่ยเราก็สามารถเลือกฟุตนะครับ ที่เราถ่ายมาแล้วนะครับ เป็นฟุตที่ดีที่สุดนะครับ พยายามเลือกฟุตที่ดีที่สุดนะครับ อย่างเช่นซีนหนึ่งสถานที่หนึ่งเนี่ยเราอาจจะถ่ายประมาณ5 take นะครับ ให้เราดูนะครับ อันไหนดีที่สุดเราเลือกมาก่อนนะครับ แยกออกมาก่อน แต่ไม่ได้หมายความว่าให้ลบอันอื่นนะครับ แค่ให้แยกออกมาก่อนนะครับ หรือว่าอาจจะเอามาวางไว้ในไทม์ไลน์เลยก็ได้เนาะ พอมาวางปุ๊บเนี่ยเราก็เอาฟุตเปิดมาวางก่อนเลยครับ ฟุตเปิดที่เราได้เขียนไว้ใน storyboard นะครับ ให้ฟุตเปิดมาวางก่อน แล้วก็ฟุตปิดมาวางก่อนกับเพลงนะครับ ให้มันสอดคล้องกันเนาะ เมื่อเราได้ฟุตเปิดกับฟุตปิดเรียบร้อยแล้วเนี่ย ที่เหลือมันจะง่ายไปเองนะครับ โดยที่ผมไม่ต้องอธิบายเลยว่าทำไมมันถึงง่ายนะครับ ที่มันง่ายเนี่ยเพราะว่าเรา มันก็เหมือนเรื่องราวครับ เรารู้จุดเริ่มต้นแล้ว เรารู้จุดจบแล้วนะครับ เรื่องระหว่างกลางเนี่ยมันง่ายมากเลย ผมไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมถึงง่ายนะ แต่ลองแนะนำให้ลองไปทำดูแล้วมันจะง่ายขึ้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปที่พูดไปทั้งหมดในวันนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยสำหรับใครหลาย ๆ คนนะครับ ผมก็สำหรับใครนะครับที่ได้เอาไปลองใช้กันแล้วนะครับ เทคนิคนี้ก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ มีคอมเมนต์ยังไงกันบ้างนะครับ สามารถเอามาแชร์กันได้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับครับ